ออกมาตอบออกมาชี้แจงดราม่าเรียบร้อยแล้วพี่น้องครับผมสำหรับสาวคำหล้าลำละครนักร้องจากทางสปป.ลาวยืนยัน 100% ขึ้นเวทีเสียงอีสานกับคุณแม่นกน้อยอุไรพรแน่นอนและที่สำคัญเจ้าภาพมัดจำเงินแล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย สวัสดีครับผมต้อนรับเข้าสู่จักรวาลลูกทุ่งกับบักหลาหนุ่มจิระนะครับผมโอ้ยต้องบอกว่าเป็นประเด็นดราม่าร้อนแรงเลยพี่น้องครับผมสำหรับเรื่องราวนี้นะฮะนั่นก็คือสาวคำหล้าลำละครนักร้องจากทางสปป.ลาวพี่น้องครับผมก่อนหน้านี้นะฮะมีดราม่านั่นนี่โน่นแฟนคลับ FC ทางไทยบ่ค่อยพอใจในพฤติกรรมหรือว่าในเหตุการณ์ต่างๆรวมถึงพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยต้องบอกว่าถูกแบนจากหลายคณะจากหลายหมอลำเลยนะครับผมที่หลายผู้หลายคนบอกว่าห้ามเลยนักร้องสาวคนนี้ก็คือน้องคำหล้านี่ห้ามมาขึ้นเวทีทางไทยเด็ดขาดพี่น้องครับแต่ล่าสุดนะฮะแม่นกน้อยอุไรพรพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยบอกว่าจังสี่นะครับผมเพิ่นบอกไว้ในหมอลำเสียงอีสานนกน้อยอุไรพร มัดจำทำสัญญาแล้ววันที่ 22 ถึง 23 มกราคม 2567 นี่เด้อพี่น้องเด้อเสียงอีสานไลฟ์โชว์กอดใจให้ลาแน่ที่สำคัญมันอยู่หมองนี้พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยนั่นก็คือเสียงอีสาน X กับคำหล้าลำละครปาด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 หลายผู้หลายคนพี่น้องครับผมตกอกตกใจมีภาพยืนยันการันตีบอนุ่มจิระมีแล้วเนาะพี่น้องครับผมนี่เลยภาพยืนยันการันตีนะฮะว่าเจ้าภาพมามัดจำเรียบร้อยแล้วซึ่งหลายผู้หลายคนก็มาถามหนุ่มจิระว่าเจ้าภาพคือผู้ใดล่ะตามนี่ล่ะพี่น้องครับผมเพิ่นลงไว้นะครับผมมาบัดที่นี่พี่น้องครับไปซองดูไปเมืองดูทางสาวคำหล้าว่าจังไดพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยสาวคำหล้าบุ้ย ออกมาเว้าเลยพี่น้องเอ๋ยว่าจังสี่นะฮะ ขอขอบคุณย่านนกน้อยขอบคุณแฟนเพลง FC เสียงอีสานที่ต้อนรับเมตตาลูกเด้อเบ้ย ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่พลังบวกที่ให้โอกาสลูกน้ำวาซานพี่น้องครับผมสาวคำหล้าว่าจังสี่เลยนะฮะเอาบัดที่นี่ หนุ่มจิระสิบอกแบบนี้พี่น้องครับ ก่อนหน้านี้เนาะ หนุ่มจิระลงเรื่องราวหรือว่าประเด็นของการแบบว่า คุณแม่นกน้อยนี่บอกว่าสาวคำหล้านี่มาขึ้นรับเชิญแค่นั้น บ่ได้มาเป็นนักร้องประจำวง ซึ่งคุณแม่นกก็ประกาศไปเรียบร้อยแล้วพี่น้องครับผม แต่ว่าแฟนคลับ FC นะฮะ หลายผู้หลายคนก็บ่พอใจ หลายผู้หลายคนก็บ่ถูกใจ เอาง่ายๆพี่น้องครับ บางคนบอกว่าสาปก็มีนะฮะ อันนี้ก็แล้วแต่ผู้แต่ละคน แล้วแต่ความคิดเห็นของหมู่เจ้ากันแล้วกันนะครับผม พี่น้องครับผม ไปส่องอีกแหน่จักหน่อยกันแล้วกันนะฮะ นี่เลยบัดที่นี่นะฮะ คำหล้า คำละครบอกว่า ดีใจแฮง ดีใจหลายพี่น้องครับผม เอา แต่ละผู้แต่ละคนพี่น้องครับผม เห็นการยืนยันแบบนี้แล้ว ได้ฟังเรื่องราวแบบนี้แล้ว FC ของคำหล้าก็ดี FC ของเสียงอีสานก็ดี หรือว่า FC ของหมอลำ พ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทย พ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาว ได้ฟังเรื่องนี้แล้ว คิดเห็นแบบใดพี่น้องครับผม คอมเมนต์มา หรือว่าฝากกดหัวใจ รวมถึงกดติดตามช่องหนุ่มจิระแน่ เดี๋ยวสิอัปเดตเรื่องราวของสาวคำหล้าสู่ฟัง รวมถึงคุณแม่นกน้อยอุไรพร กับบ่ได้มีการมาว่าหยังอีกพี่น้องครับผม หลังจากชี้แจงไปแล้ว หลังจากบอกประเด็นนี้ไปแล้วนะครับผม ดังนั้นหมู่เฮารอติดตามเป็นระยะระยะกันแล้วกันพี่น้องครับ ว่าพอฮอดมื้องานแล้ว บรรยากาศสิเป็นแบบใด รวมถึงดราม่าสิหนักขึ้นกว่าเก่าหรือเปล่าพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย เอาละ หนุ่มจิระฝากแน่กันแล้วกันเนาะ ผู้ใดมักเรื่องราวนี่ มักคลิปนี้นะครับผม อย่าลืมนะฮะ ฝากเด้อ ช่องจิระเล่นกับบักหล้าหนุ่มจิระ นี่คือรายการจักรวาลลูกทุ่ง สวัสดีครับ